สวัสดีจ้าพี่น้องพาพี่น้องเข้าครัวคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องมานี่ เข้าครัวเฮ็ดอีหยังดีจ้าพี่น้องไปเบิ่งนำกัน <laughs> ดีขึ้นแล้วเด้อค่ะ ใกล้สิหายเป็นปกติแล้วล่ะนะคะเนาะไปพี่น้องไปเข้าครัวนำกันจ้า พี่น้องจ้ามาแล้วมาแล้ว วันนี้จะย่างไก่เด้อพี่น้องจ้า อัน ย่างไก่สมุนไพรเนาะพี่น้อง ไปย่างหลายเที่ยเขาก็ว่ายังว่าท่านได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่ามีอีหยังแหน่ มีน้องไก่สองน้องพี่น้อง ว่าสิไปซื้อมาเพิ่มแต่ว่า มื้อนี้แม่ค้าขายไก่อยู่ตลาดหน้าบ้านบ่มานะคะเอามีเท่าไรกินเท่านั้นนะพี่น้องนี่ ไปตำเครื่องสมุนไพรเรียบร้อยพี่น้องจ้า ไปตำเอียงแน่นติพี่น้องเด้อ มีตะไคร้เนาะคะพี่น้องเนาะ มีตะไคร้ มีใบมะกรูดตะกะมีขมิ้น กระเทียมพริกไทย แค่นี้นะคะพี่น้อง แค่นี้แหละนะคะเนาะ เดี๋ยวสิจัดการ บรรเลงเลยค่ะ <laughs> มักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มามักกันนะหวานเนาะ หันลายใส่น้ำปลาเล็กน้อยด้วยค่ะพี่น้องเพราะว่าเครื่อง เครื่องเข้มอาจจะหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เกลือ นะคะ เล็กน้อยนะคะ รสดีน้ำนะคะพี่น้อง ผงแซ่บผงนัวเนาะพี่น้อง น้ำมันหอย เล็กน้อยนะคะ น้ำตาลจักหน่อยนะพี่น้อง เพราะโลกข่อยบ่ใครมักแบบหวานๆเนาะ ที่จริงข่อยเขาก็บ่ให้กินหวานเลยเลยพี่น้องเลย แต่ข่อยหันดื้อหันหันดื้อหันด้าน <laughs> ต้องบอกเลยว่าดื้อด้าน <laughs> พี่น้อง หอม เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ มากินนำกันเด้อจ้ะ แล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้า